กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะในเบรกสุดท้ายของเรานะฮะช่วงนี้เห็นอยู่ตรงหน้าแนะนำด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์นะฮะมี2ตัวนะฮะราคาไม่แพงเลยนะฮะนั่นก็คือสบู่นิต้านะหรือว่านิต้า Soap นั่นเองคุณผู้ชมนะเป็น Apple Soap นะฮะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็เป็นนิต้า Brightening นะฮะแนะนำสบู่ก่อนแล้วกันตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า สารสกัดของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้เยอะเลยเขาใช้แค่แอปเปิลเขียว
อืม
นะฮะหลายคนที่เคยผ่านการใช้ประหลอดแล้วก็สารที่มันตกค้างใต้ผิวของเราเนี่ยนะฮะ มันก็จะฝังอยู่ใต้ผิว เวลาคุณไปหาหมอเนี่ยเขาก็เรียกว่าจะมีการเลิกสารประหลอดหรือว่าสาร ต่างๆเนี่ยมันต้องค่อยๆปรับไป
อืม
แล้วก็ในอเมริกาและในยุโรปเนี่ยเขานิยมใช้เป็นสบู่ล้างหน้านะฮะ
อืม
บ้านเราเนี่ยยังนิยมใช้โฟมล้างหน้าซึ่งจริงๆแล้วโฟมล้างหน้าเนี่ยมันมีสารสกัดตัวหนึ่งก็คือโซดาไฟทำให้เกิดฟองแต่สบู่ตัวนี้ในอเมริกาและในยุโรปเนี่ยคุณไปดูเลยตามเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นเจลหรือไม่ก็เป็นสบู่ล้างหน้า
อืม
ตัว Apple Soap ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจากแอปเปิลช่วยดีท็อกล้างพิษนะฮะ พิเศษยังไงนอกจากคุณจะล้างหน้าของคุณแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะได้สัมผัสนั่นก็คือความขาวสว่างกระจ่างใส
ครับ
นะฮะหน้ามันจะเนียนขึ้นใสขึ้น และคุณสามารถที่จะใช้อาบน้ำได้ด้วย
อืม
ปกติสบู่ล้างหน้ามันก็จะล้างหน้าอย่างเดียวแต่
ครับ
Apple Soap ตัวนี้เนี่ยนอกจากหน้าแล้วยังอาบน้ำดีท็อกร่างกายจากโรคเขาเรียกว่าพวกเชื้อโรคต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะกลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นแอปเปิลเขียวจะหอมมากเนี่ยวางเฉยๆยังหอมหอมไหม
ครับ หอมมากเลยแม่กินแล้ว
ขนาดใส่แมสยังหอมออกมาเลยนะฮะแล้วก็เขาอัดแน่นเลยนะคุณผู้ชมนะฮะการผลิตของเขาอัดแน่นเลยนะฮะ
ได้กลิ่นเลย
และก็อีกตัวหนึ่งนิต้า Brightening ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมนะฮะเนื้อตัวนี้เป็นเนื้อครีม ใครที่มีปัญหาเรื่องของใบหน้าไม่สว่างกระจ่างใส
อืม
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเวลาแต่งหน้าแล้วเนี่ยแป้งไม่ติดผิวตัวนิต้าตัวนี้เนี่ยนะฮะ Brightening ตัวนี้เนี่ยจะปรับนะฮะสภาพผิวของคุณเนี่ยให้ค่อยๆสว่างขึ้นนะฮะให้ค่อยๆใสขึ้นนะฮะลองดูลองดูค่อยๆใสขึ้นนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยคุณใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยผลที่จะได้รับนั่นก็คือใบหน้าที่มันจะสว่างขึ้นใสขึ้นมีออร่ามากขึ้นนะฮะ
อืม
ค่อนข้างที่จะซึมไวนะฮะค่อนข้างที่จะซึมไว ผิวบอบบางก็สามารถใช้ได้พี่เต๋าชอบตรงไหนรู้ไหมตัวนี้เนี่ยสารสกัดมีทั้งหมด13ตัวเป็นธรรมชาติหมด มีทั้งองุ่นแดง องุ่นแดง ปกติเนี่ยเขาจะใช้เม็ดองุ่นและก็องุ่นแดงเนี่ยมันจะมีตัวก็เรียกว่าตัวนี้ก็เรียกว่า grape seed extract นะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะฮะและสารสกัดจากรากหม่อนนะฮะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการคงความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำให้กับผิว และสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่ไม่เคยได้ยินเลยนะฮะนั่นก็คือสารสกัดจากลูกเกาลัดนะฮะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวของคุณเนี่ยสว่างมากยิ่งขึ้นนะฮะถ้าใช้อย่างเป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่องวันนี้นะฮะผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ โปรโมชั่นจากนิสต้าทั้งครีมแล้วก็สบู่เลยนะครับนิสต้า Brightening Cream เนี่ยนะฮะปกติราคา590
หอมมาก
บาทนะครับวันนี้พิเศษเลยคุณแม่
ฮะ
ลดเหลือนะฮะกระปุกละเพียงแค่299 บาทนะ
ไม่แพง
ครับแล้วก็สบู่เนี่ยที่คุณแม่โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะนิสต้า
เนี่ย
Apple Soap เองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจาก1ก้อน
ฮะ
199 เราไม่ขายครับวันนี้ให้ราคาพิเศษเหมือนกันลดเหลือเพียงแค่99
ฮะ
บาทเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าโปรโมชั่นแบบนี้จัดไปเลยนะฮะสำหรับแฟนรายการเม้ามันคันปากรีบโทรเลยนะฮะเบอร์นี้นะครับ 0902915636 ครับ
ฮะ
0902915636 Facebook ก็ติดตามได้ที่ Nista Perfect นะครับรวมถึงนะฮะ Line แอดพิมพ์ @ ตามด้วย 820OXQWO นะฮะ
ฮะ
และแน่นอนว่าแล้วตัวแทนด้วยเปิดบิลหลักร้อยนะครับการันตีรายได้ก็ทักไปเลยที่เบอร์นี้รายนี้ Facebook นี้เลยครับ
นะฮะ 0902915636 สินค้าที่อยู่ในรายการของเราเนี่ยจะไม่ใช่สินค้าที่ราคาเป็นหมื่นสองหมื่น
ใช่แล้วครับ ครับ
เราใช้กันเนี่ยจาก199เขาลดเหลือ99 บาทล้างหน้าได้ด้วยคอเคอแล้วก็สามารถที่จะไปอาบน้ำล้างตัวได้ด้วยนะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเขาพิถีพิถันในการผลิตมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญดีท็อกล้างพิษนะฮะสิ่งที่จะได้รับก็คือความขาวสว่างกระจ่างใสนะฮะ
อืม ครับ ใช่แล้วครับ
อ่ะสนใจก็โทรไปได้เลย090 291 5636ค่ะ
ครับผมเอาละฮะเราไปดูคุณทรายดีกว่านะครับคุณทรายเจริญปุระเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการแนะนำหนุ่มที่ถูกโฟกัสฟ้องหมิ่น1 ล้านเนี่ยจะให้ทำตัวอย่างไรดีนะฮะเพราะว่าคุณทรายเองเนี่ยนะครับออกมาเคลื่อนไหวการเมืองด้วยแต่ว่าล่าสุดก็มีคนไปบอกว่าหาทนายมาคุยกับทนายค่ะนะเรื่องราวที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไปใช่ไหมแม่
ฮะ แล้วเราก็บอกเลยว่าทรายยังไงเขาฟ้องแล้วเขาชนะคดีทุกคดีเลย
นั่นแหละครับบอกว่าหาทนายมาคุยกับทนายค่ะผ่อนได้โพสต์ขอโทษได้ก็แล้วแต่ที่จะตกลงกัน
ฮะ ถูกต้อง
นี่มีหลายคนเนี่ยผ่อนใช้เราอยู่นะตกลงกันได้แบบไหนก็บอกนะแล้วก็แจ้งศาลบางคนจะชดใช้ต่ำเกินไปศาลไม่อนุญาตก็มีอะไรโน่นนี่นั่นต่างๆเนี่ย
เออ เออนะคะ ฮะ
ให้มาคุยกัน
ฮะ
และเอาแบบว่าสมเหตุสมผล
ฮะ
ควรแก่กับเขาเรียกว่าควรแก่การที่ด่าศาสตร์มานะฮะ
ด่าเลยนะ
ด่าศาสตร์ไปเงี้ยแบบ
อ๋อด่าศาสตร์ไปด่าเขาเขามีชื่อเสียงไงเขาเป็นคนบุคคลสาธารณะเขามีชื่อเสียงเอารูปเขาไปด่าอย่างเงี้ยมันก็ต้องควรค่ากับชื่อเสียงของเขาอ่ะ
ด่าศาสตร์ไป จะมาใช้200 300ก็ไม่ได้
มันไม่มีศาลท่านไม่ยอมหรอก
มันก็ต้องดู
แล้วทางโจทก์เขาก็ไม่ยอมหรอก
ความสมเหตุสมผลนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็แล้วแหละอย่าจะมาแบบเปล่าๆมาแบบแค่คำขอโทษยกมือไหว้อย่างเงี้ย
ดอกไม้ซุปไก่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแค่บางเคสไม่ใช่ทุกเคสนะคะ
ไม่มีใครยอมหรอก
เวลาคุณจะไปปรึกษาเนี่ยคุณจะไปหาทนายแล้วก็ให้ทนายเขาคุยกัน
เออ
แล้วถ้าเกิดคุณมีโอกาสคุณก็ไปเจอเขาที่ศาลขอโทษขอโพยเขา
ครับ
ขอโทษขอโพยเขาแล้วก็ขอไกล่เกลี่ย
อืม
ขอไกล่เกลี่ยแล้วก็บอกว่าคุณลำบากพ่อกำลังจะตายแม่กำลังจะตาย ตัวเองก็กำลังจะใกล้ตายที่โพสต์ไปเพราะเป็นอารมณ์เพียงชั่วว
เออ เอูอ
บ แต่กูเห็นแล้วโพสต์อีพวกนี้โพสต์การเมืองเอาคนในการเมืองที่คิดเห็นไม่เหมือนตัวเองก็ไปด่าสาดซะไปหมด
เออมันไม่วูบหรอกอย่างนั้นน่ะ
นะ ฮะ
มันไม่ชั่ววูบหรอกถ้าคนที่เขาแบบดึง
ก็จะต้องอ้างไปก่อนไง
เออ
เอาพูดง่ายๆภาษาบ้านเราก็คือต้องตอแหลไปก่อนไงเพราะงั้นก็โดนล้านหนึ่งนะมึง
อ่า เออ <laughs> ก็ต้องแบบว่าแถกันไปนิดนึงสร้างเรื่องขึ้นมาให้มี story
เออ สร้างเรื่อง เหมือนกรณีของแมทภีรนีย์อย่างเงี้ยที่เขาฟ้องอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
แมทภีรนีย์เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพดีๆหมดเลยนะคะที่เอาคนไปด่าเนี่ยนะคะ
อืม
อาชีพเป็น nurse เป็นเชอร์นะคะที่ด่าแล้วก็
อืม
เวลาไปขึ้นศาลก็จะแบบว่าอับอายแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นอารมณ์เพียงชั่ววูบ
อืม
พอดีเพิ่งเลิกกับสามีมามันก็เลยมือไวพิมพ์ไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะคะ แต่ก็ต้องจ่ายค่ะยังไงก็ต้องจ่ายนะคะจะผ่อนจ่ายนะคะชำระแบบ
อ่า
EON ก็ได้นะคะหรือจะเป็น
ครับ
First Choice ก็ได้นะคะ
คุยกันลดหย่อนผ่อนปลนอะไรก็ว่ากันไป
ไม่มีดอกเบี้ยดอกเบี้ยไม่แน่ใจว่าศาลคิด7ดอกเบี้ย7เท่าไหร่ 7.0 อะไรเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าก็ต้องจ่ายอะค่ะนะคะปากไวก็ต้องจ่ายค่าปากไวมือไวก็ต้องจ่ายค่ามือไวอะค่ะ
อ่า อืม เออ พวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย
นะคะ บางคนมึงเข้าไปด่าคนนั้นคนนู้นคนนี้อุ้ยไม่เห็นมันฟ้องเลยนู่นนี่นั่นสักวันมึงก็จะโดนนะคะ
อืม
นั่นแหละวันนั้นนะกูจะหัวเราะมึงนะคะ
อืม นั่นแหละนะครับอ่ะจากคุณทรายแนะนำไปดูดีกว่าว่าลั่นตลาดเลยครับเปิดคลิปวินาทีนาราเคปกระเทย
เออ
ก็ไปทำคลิปแนวที่เราเคยนำเสนอกันไป
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเดี๋ยวปะทะพ่อค้ากลางตลาดด่าแรงเลย
ฮะ
แบบว่าไม่ถูกใจไม่รู้แล้วก็ด่ากันเลยนะ
ค่ะ
คือด่าจริงนะไม่ได้ด่าเล่นๆนะ
ค่ะ
มีคลิปให้ดูด้วยเดี๋ยวไปดูคลิป เป็นอย่างไร
โอเค ขอให้แม่รักรักเป็นแบบนี้ต่อไปนะคะ ขอโทษนะแม่ขายของดีๆนะ โอเค คุณพ่อว่าไงคะมีอะไรจะพูดกับหนูไหม มีอะไรจะพูดไหม คุณแม่รักลุงตู่ไหมคะ
สิว่าเราเป็นทหาร
หรอ แล้วคนที่เวลาเขาตายเป็นยังไงบ้างอะคะแม่
ไปทางอื่นเลย
ได้ค่ะแม่ สงสารคนที่เขาตายนะแม่เนาะ
เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวค่ะ เกี่ยวค่ะหนูจะอยู่ตรงนี้ หนูจะอยู่ตรงนี้ อ่ะคุณพ่อด่าหนูเวรเรื่องอะไรหนูไม่เคยด่าคุณพ่อเลยนะคุณพ่อด่าหนูE-เวรเรื่องอะไรอ่ะ
อันนี้โดนด่าแล้ว
หนูไม่ได้ทราบหนูแค่ถามตามจริงเฉยๆว่าเป็น
ด่าว่า E-เวร
อ๋อเหรอ
ยังไงคุณแม่หนูถามหนูผิดหรอแต่การที่ด่าหนูE-เวรเนี่ยมันควรเหรอแม่
ตอนแรกก็จะจบแหละ
อ๋อเหรอ
คุณพ่อด่าหนูE-เวรได้ยังไงอะคะพ่อด่าหนูE-เวรได้ยังไงอะ
ตอนนี้ก็น่าจะโมโหแล้ว
ใครเป็นคนด่า
พ่อไม่ขอโทษหนูหรอ
ผัว
อ๋อเห
ด่านารา
แล้วคุณพ่อด่าหนูE-เวรได้ยังไงไม่ขอโทษเหรอคะ
รอ
แล้วคุณพ่อไม่ด่าหนูเหรอคะคุณพ่อด่าหนูได้ยังไงอะ
อืม
E-เวร
อืม
เนี่ย โดนด่าเงี้ย
อ๋อ
เป็นแม่ไม่รู้สึกไงกลางตลาด
เฉยๆE-เวรไม่มีอะไร
ไม่มีเลยก็ตอนนั้นเขาก็โหโดนด่างั้นอ่ะ
ไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกE-เวรไม่มีอะไร
อืม
เออ
แต่ในฐานะคนโดนด่าไง มันจะไม่มีอะไรได้ไง
มันต้องระวัง นาราต้องระวังลูกเพราะว่า เวลาไปเดินตลาดเนี่ยคนมันหลากหลาย คนรักลุงก็เยอะ คนรักคิดเหมือนดาราก็เยอะ เราต้องระวังไม่ใช่ทุกคนจะคิดเหมือนเราแต่ตรงนี้เราต้องทำใจไว้ด้วยนะลูกนะ คุณแม่ก็อยากจะเตือนไว้เพราะว่าบางคนเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าเขารักของเขา พอไปถามว่ารักไหมเขาก็บอกเอากูรักสิ ความเราไปแยกให้เขาไม่รักเขาไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าคนเขาความรักเขามันจะมีมุมที่เขารักแล้วมันมีมุมดีที่เขามีความรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนดี ถ้าวันหนึ่งคนที่เรารักเนี่ยโดนคนมาถามว่ารักไหม ทั้งที่อีกประมาณ10-20 คนอาจจะบอกว่าไม่รักแต่คนอีกประมาณ10อีก20 คนกลุ่มหนึ่งเขาอาจจะบอกกูรัก แล้วคนสองเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันแบ่งเป็นสองขั้ว ก็คือประชาธิปไตยกับอนุรักษ์นิยม ในเมื่อเรากล้าถามเขาแล้วเขาก็กล้าตอบอย่างเงี้ยสิ่งเดียวหนึ่งที่เราทำใจก็คือต้องรีบชิ่งเลยนะคะต้องรีบชิ่งอย่าไปต่อปากต่อคำ เพราะถ้าเกิดต่อปากต่อคำเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราว นะคะแต่ถ้าเกิดเอามาให้ดูขำๆเป็นคลิปสนุกสนานอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไร นะคะแต่ต้องระวังต้องระวังเพราะว่าเคยดูคลิปน้องเขามันก็มีหลายคนที่บอกว่ารักลุงตู่ บางคนเขาก็บอกว่าไม่รักที่บอกว่าไม่รักเนี่ยเพราะว่าอยากให้นาราเหมาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจแต่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขารักเพราะว่าฉะนั้นเราจะไปห้ามให้เขาไม่รักไม่ได้คนรักเนี่ย มันก็มีนะคะต้องระมัดระวังอย่างโอมรักลุงตู่ไหมคะ
ไม่รักครับ ทำไมอ่ะ อ้าวแม่ยังบอกไงว่าคนเรามีทั้งรักและไม่รักถูกไหม
ไม่แม่ยังไม่บอกว่าตู่ไหนเลย
อ้าวก็อมไม่รักก็เราไม่รักไว้ก่อน
ตู่ทบทอน
ปู่ผมสอนไม่เป็นลุงอมแน่นอนไม่เป็นไม่เป็นลุงอมแน่นอน
อ๋อเหรอ
ลุงก็ต้องคนอายุเยอะ
ค่ะนะคะอ่ะก็นี่แหละค่ะต้องระวังในการทำคลิปนะคะ
ใช่
นะฮะ อะไรคะ
ไม่มีอะไรละ
อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะฮะนิต้า Brightening นะฮะตัวนี้พี่เต๋าบอกเลยว่า เจ้าของตั้งใจทำมากนะฮะโดยเฉพาะสบู่นะฮะสบู่ตัวนี้เป็นสบู่ soap apple นะฮะ ตัวนี้เนี่ยดีท็อกล้างพิษนะฮะแล้วก็เพิ่มความใสให้กับผิวกลิ่นจะหอมยุโรปในอเมริกาหรือยุโรปในอเมริกาเนี่ยไม่นิยมใช้โฟมล้างหน้ากันเขาจะใช้เป็นสบู่เพราะว่าในโฟมล้างหน้าเนี่ยเขาจะใส่โซดาไฟเข้าไปเพื่อโซดาไฟมันใช้กับหน้าเราบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราเหี่ยว แล้วก็หน้าเราจะไม่สวยสบู่เนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งประกายมีออร่ามากขึ้นนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีตัว brightening ด้วยตัวนี้เนี่ยก็ใช้อย่างประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องผิวของคุณก็จะมีออร่านะคะเพราะสารสกัดของเขามาจากธรรมชาตินั่นก็คือตัวเม็ดเกาลักนะคะแล้วก็องุ่นแดงแล้วก็รากหม่อนด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ 4,000 ไม่ขาย 2,000 ไม่ขาย ขายเท่าไหร่ฮะ
ก็คือเอาดูเป็นตัวครีมก่อนเลยเนี่ยปกติราคา590
ฮะ
บาท
ฮะ
นะเราลดราคาพิเศษเหลือเพียง299 บาทแล้วเป็นสบู่เองเนี่ยปกติราคา199
ฮะ
บาทเราก็ไม่ขายเหมือนกันครับเราให้สำหรับแฟนรายการเม้ามันคันปากเหลือเพียงก็ละ99
ฮะ
บาทเท่านั้นนะฮะโปรนี้จากนิสต้าทั้งครีมแล้วก็สบู่เลยนะฮะรีบโทรเลยครับ
ฮะ
0902915636 0902915636 นะครับหรือจะเป็น Facebook ก็นิสต้า Perfect ก็ได้รวมถึง Line แอดครับพิมพ์ @ ตามด้วย 820OXQWO นั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนว่าโปรโมชั่นแบบนี้มีสำหรับแฟนรายการเมาส์มันคันปากเท่านั้นนะจ๊ะ
ฮะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมนะเขารับตัวแทนด้วยนะฮะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ มาดูแลตัวเราเองนะฮะด้วยการขายสบู่ขายครีมของนิต้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสินค้าดีมีคุณภาพต้องนิต้านะฮะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลากันไปก่อนนะฮะ
ครับ
ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ